แล้วเราเราถึงมาตัด
อือหือ
ตัดเล่นเลย ตัดเล่นพร้อมๆกันเลย
อ่าแล้วก็ ทำรายละเอียดทำแขนงกิ่งไล่มาพร้อมๆกัน
อ่า เวลาจบแล้วจบพร้อมกันเลย
ใช่
จบพร้อมกันทั้งต้นไม่ไม่ไม่มีไม่มีปัญหา
ก็คือ ส่วนมากมือใหม่ อย่างตัวอย่างเช่นผม ก็กิ่งหนึ่งพอผมทดได้ผมก็ไปรายละเอียดเหมือนกัน
อ่า
แต่นี้ก็ขึ้นกิ่งสองก็อย่างปัญหาที่ลุงบอกที่พบเจอสร้างของลุงนะครับสไตล์ของลุงนี่อีกหนึ่งต้นนะครับผมนี่ก็ลากรอบๆซูโม่ซูโม่ครับผม
อืม
นี่ครับ อันนี้ก็ขึ้น อันนี้กิ่งหนึ่งนี่กิ่งสอง
ครับ
นี่ก็ประคองไว้อยู่นะครับ อันนี้
อืม
อ่า สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่อยู่กับกุ้งบอนไซนิวเจนครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่สวน บอนไซลุงนิดนะครับผม วันนี้เราจะมาขอ
สวัสดีครับ
ขอความรู้ และการสร้างบอนไซสไตล์ลุงนิดสร้างยังไงให้ จบพร้อมกันทุกกิ่งนะครับผมเดี๋ยวนี้เรามาขอลุงนิดเดี๋ยวมาสวัสดีครับลุงวันนี้มาขอความรู้เหมือนเดิม
สวัสดีครับ ครับ
เดี๋ยวมาขอความรู้การสร้างบอนไซของสไตล์ลุงนะครับผมสร้างยังไงให้มันจบพร้อมกันและสวย
ครับ อย่างนี้นะ น้องๆไอ้ไอ้การสร้างบอนไซเนี่ยสไตล์ของผมนะ ผมไม่ได้เกี่ยวกับใครนะ
ครับผม
สไตล์ของลุงนิด
สไตล์ลุงเลย
ผมอ่าผมจะสร้าง ผมจะเขียงหนึ่งนี่เขียงหนึ่งนี่เขียงที่สองนี่เขียงที่สามนะไม้ต้นนี้ได้สามเขียงแล้ว
ครับผม
แต่ไอ้กิ่งหนึ่งกับไอ้กิ่งสองเนี่ย ผมยังไม่ได้สร้างเลย
ครับ
อันเนี้ยผมจะเลี้ยงประคองไป
ครับผม
เนี่ยผมจะเลี้ยงประคองไปเนี่ย ประคองคือประคองกิ่งไปไม่ให้มันโตไม่ให้มันโตบังคับให้มัน
กิ่ง
เนี่ยเวลาเนี่ยกับตอนไม่มั่งอะไรบ้างเนี่ยไม่ให้มันโตประคองมาอยู่เนี่ย
ครับผม
อันนี้ก็เหมือนกันกิ่งสองก็เหมือนกัน
ครับ
การประคองมันไป ไม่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 สร้างมันอ่ะ ถ้าสร้างเราต้องตัดใช่ไหม
ครับ ก็คือเราเลี้ยงกิ่งหลักๆใหญ่ๆ
ใช่ อันนี้เราไม่สร้างมัน
ยังไม่ทำรายละเอียดยังไม่ทำอะไร
ยังไม่ทำเพราะว่าเพราะว่าสาเหตุจากที่เราสร้างปั๊บมันจะจบก่อน
ใช่
ไอ้ครูเนี้ยมันจะจบก่อน โดยที่ไอ้พวกนี้ยังไม่มีเลยอ่ะกิ่งหลังกิ่งหลังกิ่งหน้าอะไรยังไม่มีเลย
อืม ครับผม ก็คือ
ใช่ไหม
น้ำเลี้ยงมันจะมากิ่งนี้ก่อนเลย
ใช่เดี๋ยว
มันจะไม่ขึ้นยอดเลย
ถูกเดี๋ยวถ้าเราเกิดตัดไอ้นี่สร้างมันจะดึงไปเลย
ครับผม
มาดึงกันไปกิน ถ้าตัดอันนี้พร้อมกันมันทั้งสองฝั่งมันจะดึงกันไปหมดเลย
ครับอ๋อ
โดยที่ตรงเนี้ยจะช้าไปเลย
อืม
จะช้ามากเลยอ่ะหรืออาจจะแบบอาจจะหลายปีเลยอาจจะจบยากมากยอดเนี่ย
ครับผม
เพราะไอ้คู่นี้มันแรงมากมันใหญ่
ครับผม
ผมจะสร้างเนี่ยรอจนกว่าจะได้เขียงที่ หนึ่งสองสามเขียงที่สี่หรือเขียงที่ห้า พอได้กิ่งครบแล้วเนี่ย แล้วผมจะตัดพร้อมกันเลย ตัดสร้างพร้อมกันเลย
ก็ค่อย ย้อนลงมาทำรายละเอียดอีกทีหนึ่ง
ย้อนขึ้นไปเลยแล้วสร้างขึ้นไปเลย ให้มันจบพร้อมกันหมดเลยทั้งต้น
อืมจบพร้อมกันเลยใช่
ตอนนี้มันจะไม่มีอะไรดึงกันละ
ครับผม
มันไม่มีอะไรกิ่งไหนมาดึงกันแล้วให้มันจบพร้อมกันหมดเลย
ครับผม
พอสำคัญที่สุดโดยประสบการณ์เนี่ยถ้าเราตัดนี้จบก่อน สร้างอันนี้ก่อน สร้างอันนี้ก่อน ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
ส่วนมากทุกคนเอาได้ได้ขนาดก็ตัดเลยแล้วสร้าง สุดท้ายแล้วปัญหามันจะเกิด เพราะไอ้พวกนี้มันดึงเอาไปกินหมด
ก็ ใช่ไอ้นี่โตก่อน ไอ้ทางนี้ไม่ขึ้น
ใช่
ยอดเดินไม่ขึ้นแก่นไปเลย
อ่ามันโดนดึงมันโดนดึงหมด
อืม
ไอเนี่ยเราสร้างลองสร้างลองสร้างไอ้สองฝั่งทีน้องๆ
ครับผม
ถ้าสร้างไอ้สองฝั่งนี้จบ มันจบแน่นอนอยู่แล้วล่ะ มันมันก็ดึงแบไปเงี้ย มันก็ดึงกินหมดเลย ไอ้นี่ก็ไม่มา ใช่ไหม
ก็ทางบนนี่ก็ไม่โตสักทีไม่จบสักที
ไม่โตสักทีใช่
ไอ้ทางนี้ก็สวย
จะจะจะสวยจะจบแล้วอะไอ้สองกิ่งนี่จะจบแล้วไอ้นี่ยังไม่มีอะไรเลยอะ ตอนนี้สไตล์ผมผมจะสร้างไอ้เนี่ยประคองไปเงี้ย
ครับผม
ประคองไปจนฝ่าพอใจแล้วไอ้ตรงเนี้ยถึงมาปลายเรียวแล้ว เบาปลายเรียวประมาณเขียงที่สี่ที่ห้าที่ห้าดีกว่าแล้วเราเราถึงมาตัด
อือหือ
ตัดเล่นเลยตัดเล่นพร้อมๆกันเลย
อ่ะแล้วก็ ทำรายละเอียดทำแขนงกิ่งไล่มาพร้อมๆกัน
อ่า เวลาจบแล้วจบพร้อมกันเลย
ใช่
จบพร้อมกันทั้งต้นไม่ไม่ไม่มีไม่มีปัญหา
ก็คือ ส่วนมากมือใหม่ อย่างตัวอย่างเช่นผม ก็กิ่งหนึ่งถ้าผมทดได้ผมก็ไปรายละเอียดเหมือนกัน
อ่า
แต่นี้ก็ขึ้นกิ่งสองก็อย่างปัญหาที่ลุงบอก ที่พบเจอประสบการณ์ผมก็ไม่โต ทางยอดไม่โต ไอ้ทางนี้ก็งามงามสวย
ส่วนมากทุกคนจะเป็นอย่างนั้นด้วย
<laughs> ปัญหา เป็นอย่างนั้นนะครับ มือใหม่นะครับผม
อ่าพอได้ขนาดปั๊บตัดเลย
ใช่
พอได้ขนาดปั๊บตัดเลยสร้างเลยเล่นเลยตอนนี้มันก็จะจบสิตอนนี้ข้างบนนี่ยังไม่มีอะไรเลย
ครับ อือหือ
ใช่ไหมไม่มีอะไรเลยก็ต้องเรียงอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะไม่มาให้เราด้วย
ครับผม
มันจะมาโดยช้ามาก เนี่ยน้องๆเนี่ยวิธีของลุงเนี่ย
นี่คือวิธีสไตล์ของลุงนะครับผมสร้างจบแบบ
อ่าสไตล์ของลุง
จบสวยๆ จบแบบพร้อมๆกันนะครับผม
อ่า พร้อมๆกันเลยทั้งต้นเลย
นี่คืออีกหนึ่งวิธีนะครับผม
อ่า
เนี่ยครับ เดี๋ยวให้ตากล้องซูมกิ่งใกล้ๆนะ
อ่า
กิ่งใหญ่ๆเลี้ยงกันให้ใหญ่
ครับ
ๆ
อ่า
แล้วเวลาสร้างแล้วมันจะจบแบบสวยแล้วมันจะสมดุลกัน มันจะไม่มี
ครับเนี่ย มันเป็นไม้ใหญ่
กิ่งยืดกิ่ง
น้องๆดูดิมันไม้ใหญ่มากถ้าเราไปสร้างนี้จบไอ้พวกนี้ไม่มีสิทธิ์จบ
บวมนี่ครับ เพื่อนๆดูโคนนะครับ ดูแขนผมนะครับ ดูแขนดู
อ่า
<laughs> และดูครับกิ่งหนึ่งกิ่งสองสันรากตรงเป๊ะนะครับของลุงนี่นะครับผม
ครับ อ่า
เวลาขาขึ้นกิ่งก็คือเราก็ต้องดูสันรากด้วยใช่ไหมครับลุงเวลาขึ้นกิ่งหนึ่งกิ่งสอง
ครับนี่นี่วิ นี่วิธีการสร้างไม้เนี่ยเวลาเราเขียงหนึ่งเขียงหนึ่งเราจะเราเราจะเราจะเราจะหาตำแหน่งกิ่งหนึ่ง
กิ่งหนึ่งกับกิ่งสอง
หรือกับลำต้นอะไรเงี้ยเราต้องดูสันนี้เป็นหลัก
ใช่ครับผม อ๋อไม่ใช่ว่า
ดูสันเป็นหลัก
ขึ้นมาแล้วได้กิ่งแล้วก็ จะเขียงเลยฟาบไม่ต้องไปดูเลย
เราจะตั้งกิ่งหนึ่งกิ่งสองนั้นผิด
<laughs> อืม
มันมันถูกแต่ว่ามันจะไม่ได้มันจะไม่ได้โตแบบนี้
มันก็ความสวยงามความสันมันเราจะไม่เห็นสันราก
เพราะไอเนี้ยถ้าถ้าเราสร้างเราสร้าง กิ่งไอ้รากเส้นนี้ตรงกับกิ่งสองเนี่ยมันจะดึงไปอย่างที่เห็นนี่อย่างของลุงสร้างเนี่ย
ครับผม
มันจะดึงออกสันเลยแล้วแล้วหน้าจะไม้จะฟางจะสวย
ใช่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับสันจะออกแบบตรงกิ่งเป๊ะเลยเนาะนี่ครับสวยๆนี่ครับ
เออมันจะดึง แล้วแล้วมันจะมันจะหน้าไม้จะฟางเนี่ยจะสวยเนี่ย
ฝั่งนี้ก็ สันจะออก
ขึ้นมารับกิ่งสองกิ่งหนึ่ง
ขึ้นนะครับครับมารับกันพอดีมันก็ทำให้โครงสร้างของไม้จะสวย
ฟางขึ้น
สวยขึ้น perfect ใช่
ยิ่งนานวันไปก็ยิ่งสวยอ่ะ เนี่ยครับวิธีการสร้างบอนไซ
ครับผมอ่านี่ก็เลี้ยงต่อไปโตโตอันนี้มันโตกิ่งมากเราก็ทดหน่อยตอนไป
ใช่ใช่จนกว่า เราก็ทดคุมไว้คุมไว้
คุมไว้
คุมไว้อย่าให้มันเนี่ยคุมแบบเนี้ยต่อตอนไอ้ตอนไปอะไรไปเงี้ย
ครับผม
มันอย่าให้มันโต
อือหือ
ประคองให้ได้อย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเรามีลุงมีตัวอย่างอีกหนึ่งต้นเดี๋ยวเราไปเดินดูทางนู้นกันครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราพามาดูอีกหนึ่งต้นของลุงนะครับเนี่ยครับดูต้นนี้ครับนี่วิธีการสร้างของลุงนะครับสไตล์ของลุงนี่อีกหนึ่งต้นนะครับผมนี่ก็รากรอบๆซูโม่ซูโม่ครับผม
มีอีกเดี๋ยวให้ดูอีกหนึ่งต้น อืม
นี่ครับ อันนี้ก็ขึ้น อันนี้กิ่งหนึ่งนี่กิ่งสอง
ครับ
นี่ก็ประคองไว้อยู่นะครับ
อืม
อันนี้คือลงเขียงเขียงสามแล้ว
เขียงสามแล้ว
นี่กำลังตั้งยอดขึ้นไปเนาะ
นี่แผลไม่มีแล้ว
แผลไม่มีแผลหายไปแล้วนะครับ นี่ครับวิธีการสร้างให้มันถูกต้อง
ครับ
สร้างบอนไซสร้างให้ถูกต้องครับผม
อันนี้เราเราตัดมาแล้วเราเราเราก็ยังไม่ตัดต่อ
สากล ใช่ครับอ๋อตัด
ทั้งท่ที่เราควรตัดได้แล้วเนี่ย
อือฮึ
เราไม่ตัดเราก็ประคองมันไป
ใช่ใช่
เนี่ยประคองมันไปจนฝ่าจนฝ่าไอ้นี่จะเหมือนกับไอ้ต้นนั่นแหละ
อ่าฮะ
จนฝ่าเราจะได้กิ่งบนเนี่ย
ครับผม
จนพอใจแล้วเราถึงมาตัด
ค่อยเขียน
ถึงค่อยเขียงพวกนี้
ครับผม
เนี่ยค่อยเขียงเขียงไล่ข้อไปตรงนี้
ครับผม
อันนี้เราจะประคองไปเงี้ย
อันนี้เรายังไม่ได้ทำรายละเอียดนะครับอันนี้เลี้ยงประคองต้นประคองกิ่งไปก่อนเลี้ยงขนาดเลี้ยงอะไรกันนะครับ
ประคอง ไม่ทำอะไรเลย ประคอง เอ่อประคอง ให้ให้น้ำเลี้ยงเขาดึงขึ้นไปข้างบนนี้
ครับผม นี่รอต้นนี้ก็อีกทีหนึ่ง
อันนี้ประคองให้ได้ขนาดเนี่ย แล้วแล้วมันจะมันจะสมดุลแล้วมันจะเร็วจบพร้อมกันแล้วจะสวย
สวยสวยงาม
อ่า คือถ้าเราไปจบกิ่งใดกิ่งหนึ่งปัญหาเกิดแน่นอนน้องๆยืนยันได้
ปัญหาก็คือหลักๆ กิ่งบวม กิ่งโตกว่าใช่ไหมลุง
มันมันจะโตก่อนแล้วมันจะไปแย่งปุ๋ยแย่งสารเคมีก่อน
อืม
คือเราสมมติว่าเราสร้างกิ่งหนึ่งจบไปแล้วเนี่ยเอาที่ปัญหาแล้วมันเป็นนิ้วแผลเต็มเลย
ครับ อือฮึ
สารอาหารขึ้นไปมันก็ดึงเอาไปกินหมดเลย
ใช่ครับ
แต่มันก็ไม่ดึงขึ้นมานี่
อือฮึ
ถ้าเกิดเราสร้างหนึ่งก็สองจบก่อนเลยเนี่ยปัญหาเกิดใกล้นี่แน่นอนเลย
ครับผม
มันก็ไอ้พวกนี้ดึงไปกินหมดเลยเพราะมันดักอยู่แล้วอ่ะ
นี่นะครับ
มันดักรออยู่แล้ว
มือใหม่ๆเนาะ
นะมันดักรอไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ
นะเพื่อนๆที่ ที่สร้างบอนไซมือใหม่
ไม่ต้องรีบให้จบ ให้จบพร้อมกันเลยทีเดียวทั้งต้น
ๆนี่แล้วมันจะสวย
เราจะสวย
นะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูต้นจบ พร้อมๆกันของลุงอีกสักหนึ่งต้นเนาะตัวอย่างโอเคครับผม
ได้ ได้ ได้จะเดินดูนะ
นี่นะครับเพื่อนๆอันนี้จาก step ที่ลุงเลี้ยงมานะครับผมสร้างยังไงให้มันจบพร้อมกันนี่ครับเพื่อนๆอันนี้คือจบพร้อมกันทุกกิ่งนะครับผม แล้วมันจะสวยมันจะได้ขนาด สวยงามนะครับผมลากรอบ ลากรอบนะครับผม นี่ สวยๆนี่โมกนะครับผมสร้างได้จริงนะครับผม
มองเวลา
อันนี้ก็จบแบบนี้เลย อันนี้ติดป้ายไปแล้วใช่ไหมลุง
ขายขายแล้วครับ
ไปแล้วนะครับหนึ่ง
ขายแล้ว
อันนี้ครับสร้างบอนไซยังไงให้สวยและสร้างให้จบแบบพร้อมๆกัน
ครับ
ต้องใช้วิธีนี้นะครับผมนี่สไตล์ลุงนิด เพื่อนๆท่านไหนสนใจเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรลุงนิดไว้ให้นะครับผม
ครับ
ลองสอบถามลุงหรือขอคำปรึกษาจากลุงก็ได้นะครับโทรพูดคุยลุง
ได้
ยินดีบอกนะครับผมเข้าหรือจะเข้ามาชมที่สวนมาดูต้นจริงต้น ที่สวนก็ได้นะครับผม
ถ้าผมสร้างจริงแล้วก็จบจริง
ใช่ครับ
สร้างจริง
สร้างสร้างได้จริงจบจริงแล้วก็
ๆไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหานะครับผม
ไม่มีปัญหา
ตากล้องมาซูมดูใกล้ๆดูกิ่ง
อ่ะดูกิ่งได้
ได้นะครับผม
ผมดูรายละเอียดข้างในได้
นี่ครับ นี่นะครับเพื่อนๆ
ท้ายแล้วไม่มีปัญหาให้เรากวนใจเรา
นี่คือการสร้างกิ่งจบ จบจบสวยๆสไตล์ลุงนิด
ใหญ่นะครับใหญ่ใหญ่
นะครับ ใหญ่ และกิ่งมันก็จะไม่ใหญ่กันเกินไป ไม่เล็กกันเกินไป กิ่งมันก็จะเท่าๆเรียวๆ จบปลายนะครับ
โคนใหญ่ปลายเรียว
โคนใหญ่ปลายเรียว
หากิ่งได้สัดส่วนหมดเลย
นะครับ นี่ครับรอบๆเลยครับ นี่นะครับ
เนี่ยสามต้นเนี่ย
นี่คือการขึ้นกิ่งของลุงนะครับ
ต้นนี้ก็ได้
นี่
ก็ได้นะก็ได้
อย่างที่บอก สร้างได้จริงนะครับผม
งานประกวดมันมีอย่างนี้ไง
นี่ครับ
ใช่ไหม นี่เอาแบบสามต้นเนี่ยชัดๆเลยอ่ะ
เนี่ยครับ ครับสุดท้ายนี้เลยเราก็จบคลิปกันแค่นี้เนาะเดี๋ยวคลิปหน้า อี พี สอง ทำบอนไซสไตล์ลุงนิดเป็น อี พี เรื่องราวกับอะไรจะฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับถ้าคลิปนี้ดีฝากกดติดตามช่องกดไลค์กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเรา ขอขอบคุณลุงนิดก่อนนะครับผมขอบคุณครับลุง
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ขอบ